โอ้ยนอนางนอนางป่าห้องปาน ห้องปานที่เหินห่างเฮือนนอนเป็นคนจรนอนดินกะปินเบิดเดือดเล่เหลือใจเดตัวที่ต่อยตามเวรหรือกำบักอายจังไก่บ้านบ่เศร้า คิดถึงนงยาวแฟนเก่าไม่เคยเหือดหายคิดถึงตายายลุงป้าทุกคราเศร้าหมองคิดถึงพ่อแม่พูดมาน้ำตาไหลนอง คิดถึงพี่น้องอยากร้องให้ก้องโลกันอดทนกันกัดฟันใจพอชิดหอดแม่หอดพอชิดพ่อพ่อนั่งให้อยากไปบ้านบ่ไหวเงินที่ได้ใส่ใจบ่มีเหลือเสียหาเงินใส่เมื่อก็จังไม่เหลือใจหาย เบื่อหลายความจนทำให้คนต้องจากถิ่นฐาน ตรากตรำทำงานทรมานแรงงานก็ตามถูกเอ็ดถูกด่าถูกดุถูกว่าเจ้านายใจดำ ต้องหิว